ครับผมก็กราบสวัสดีที่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดำปลาแล้วนะครับ ก็มาดำนี่เป็นไส้ห้วยนะครับไส้ห้วยแถวบ้านผมนะครับ ไม่ใช่เป็น ไส้น้ำที่เนื้อที่ผมเคยไปดำเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ น้ำเย็นมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดำกันดูนะครับ ว่ามี ปลาไหมผมกับเจนนี่ก็ไม่ มาดำนานแล้วนะครับ ประมาณสัก2-3 ปีได้แล้วนะครับเส้นนี้ เดี๋ยวเรามาลองดำกันดูนะครับ เต่าเนาะ เต่านักเลยตัวนี้ อุ้ย ดูนะครับไซ ใหญ่ว่าแต่ว่าผมไปตรงในคลองหลานนะครับตัวนี้ นี่ครับปลากระทิงนะครับไซใหญ่เลยนะครับตัวนี้ <laughs> ปลาหวดนะครับ นี่ก็ยอปลาหวดนะครับโอ้ เจอนานแล้วครับนะครับปลานี้ ปลาหวดนะครับหายากด้วยนะครับปลานี้ นี่ครับ ปักกูดนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บปักกูดกันนะครับ ปลาไปปัดหรือว่าปลาไปลวกน้ำตีก็ได้นะครับ มังนะครับปักกูด โยนโนนแบบนี้นะครับ หรือว่าป้าไปลวกกับกินกับน้ำจุบนะครับร้อยกันนะครับปักกูดนี่ แต่โทษมาก็ป้าไปลวกเตนะครับลวกกะทินะครับ แล้วก็กินกับน้ำจุบนี่ครับหยดช่วยๆครับ ช่วยนะครับ อะไรน้อง ฮะ โอเคครับก็นะ พอประมาณนะครับ นี่ครับ ช่วยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดำปลากันต่อนะครับผม จะได้แล้วไปดิ อันนะ ปลากระสงครับปลากระสง ใครอยากได้รู้ไหม ปลาลิ้นแมว นี่แหละปลาที่กินร้อย เนี่ยปลาลิ้นแมวครับ <laughs> อย่างนะครับปลานี้ก็เรียกว่าปลาลิ้นแมวนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนปลาเนื้ออ่อนนะครับแต่มันนี่มันจะอยู่ตามเขานะครับถ้าว่าเขาจะตกก็ตกเวลา น้ำมันข้นนะครับฝนตกนะครับก็จะตกตามที่ว่าน้ำผ้านะครับเป็นน้ำเจียวนะครับนี่ เรียกว่าปลาลิ้นแมวนะครับ อย่างนะครับปลานี้ ครับผม ก็วันนี้ก็ได้ไม่มากนะครับ ขอมาอาบน้ำนะครับ อีกไส้บ้วยหนึ่งนะครับที่อยู่ขายบ้านผมนะครับ ก็เป็นเนี่ยครับเป็นน้ำตกเป็นวังแบบนี้นะครับ ก็ได้ปลาคดแล้วก็ปลากระทิงนะครับ ก็พอได้มือนะครับซึ่งว่ามันจะ <laughs> ไม่หวักแต่ไหนนะครับก็พอได้กินอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาปลาที่ไหนกันล่ะก็รอติดตามชมกันได้นะครับ แต่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ